Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, welcome to Learn Thai Happily with me, Stang. In this video, you are going to learn about this word, เปล่า เปล่า I got many questions from my foreign friends. They always ask me that how to use or how to say เปล่า in daily Thai conversation. In this video, I'm gonna teach you how to say this word correctly, like Thai native speakers. Firstly, Thai people say เปล่า in negative sentences. เปล่า means no or not. For these examples, เปล่า ฉันไม่ได้เจ็บตรงไหน เปล่า ฉันไม่ได้เจ็บตรงไหน เปล่า ไม่มีอะไร เปล่า ไม่มีอะไร เปล่า ผมสบายดี เปล่า ผมสบายดี Sometimes เปล่า is used for asking a question for these examples. คุณชอบเสื้อของฉันเปล่า คุณชอบเสื้อของฉันเปล่า รถบัสมาสายเปล่า รถบัสมาสายเปล่า เธอชอบแฮมเบอร์เกอร์เปล่า เธอชอบแฮมเบอร์เกอร์เปล่า The next word is ป่าว ป่าว is a spoken language of เปล่า So you can use เปล่า in negative sentences. เปล่าครับ ผมอยากจะพบคุณสุนี เปล่าครับ ผมอยากจะพบคุณสุนี เปล่าค่ะ เธอไม่ชอบว่ายน้ำ เปล่าค่ะ เธอไม่ชอบว่ายน้ำ เปล่า เธอไม่ได้ซื้อรถใหม่ เปล่า เธอไม่ได้ซื้อรถใหม่ Sometimes เปล่า is used for asking a question. คุณชอบฉันเปล่า คุณชอบฉันเปล่า คุณอยากจะไปงานปาร์ตี้เปล่า คุณอยากจะไปงานปาร์ตี้เปล่า เช้านี้คุณขึ้นรถบัสทันเปล่า เช้านี้คุณขึ้นรถบัสทันเปล่า Anyway, เปล่า can use with another Thai word such as หรือเปล่า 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 is used for asking a question. ตอนนี้โอเคหรือเปล่า ตอนนี้โอเคหรือเปล่า มีอะไรรบกวนคุณอยู่หรือเปล่า มีอะไรรบกวนคุณอยู่หรือเปล่า เขาบอกอะไรอีกหรือเปล่า เขาบอกอะไรอีกหรือเปล่า หรือเปล่า หรือเปล่า is a spoken language of หรือเปล่า for this example. คุณพยายามจะพูดอะไรหรือเปล่า คุณพยายามจะพูดอะไรหรือเปล่า คุณใส่น้ำตาลในกาแฟของฉันหรือเปล่า คุณใส่น้ำตาลในกาแฟของฉันหรือเปล่า คุณชอบทรงผมใหม่ของฉันหรือเปล่า คุณชอบทรงผมใหม่ของฉันหรือเปล่า The next word is ใช่หรือเปล่า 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 is used for asking a question. คุณเป็นตำรวจใช่หรือเปล่า คุณเป็นตำรวจใช่หรือเปล่า เขากำลังวิ่งอยู่ใช่หรือเปล่า เขากำลังวิ่งอยู่ใช่หรือเปล่า เจนไม่สบายใช่หรือเปล่า เจนไม่สบายใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า is a spoken language of ใช่หรือเปล่า For example เขาดื่มกาแฟทุกเช้าใช่หรือเปล่า เขาดื่มกาแฟทุกเช้าใช่หรือเปล่า คุณไม่ชอบแมวใช่หรือเปล่า คุณไม่ชอบแมวใช่หรือเปล่า คุณเป็นครูใช่หรือเปล่า คุณเป็นครูใช่หรือเปล่า Sometimes you can say ใช่เปล่า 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 is a spoken language of ใช่หรือเปล่า For these examples พวกเขาน่ารักมากใช่เปล่า พวกเขาน่ารักมากใช่เปล่า เธอเป็นพยาบาลใช่เปล่า เธอเป็นพยาบาลใช่เปล่า ทิมเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณใช่เปล่า ทิมเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณใช่เปล่า The next word is จริงหรือเปล่า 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 means really. We always use in question sentences. โอเคจริงหรือเปล่า โอเคจริงหรือเปล่า เธอไม่รู้เรื่องนี้จริงหรือเปล่า เธอไม่รู้เรื่องนี้จริงหรือเปล่า คุณคาดหวังให้ฉันเชื่อคุณจริงหรือเปล่า คุณคาดหวังให้ฉันเชื่อคุณจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า is a spoken language of จริงหรือเปล่า คุณคิดว่ามันโง่จริงหรือเปล่า คุณคิดว่ามันโง่จริงหรือเปล่า มันแย่จริงหรือเปล่า มันแย่จริงหรือเปล่า คุณยุ่งมากจริงหรือเปล่า คุณยุ่งมากจริงหรือเปล่า The last word of this video is จริงเปล่า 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 is a spoken language of จริงหรือเปล่า For these examples คุณว่ายน้ำได้จริงเปล่า คุณว่ายน้ำได้จริงเปล่า คุณมีความสุขจริงเปล่า คุณมีความสุขจริงเปล่า คุณรักฉันจริงเปล่า คุณรักฉันจริงเปล่า And these are many many ways to say เปล่า in Thai daily conversation. So if you watch this video and you have any questions, please leave your question in the comment. I will answer your question clearly to understand Thai better. Or if you would like to learn other things about the Thai language, please leave your suggestion in the comment too. I will bring your comments to make a video and teach Thai on YouTube clearly for you guys. If you would like to learn Thai with me, please subscribe Learn Thai Happily with me, Stang, and click the bell icon for getting the notification from me. I will send the notification when I upload or post a video on YouTube. So I will post a new video from Sunday to Friday. I hope you enjoy learning Thai with me almost every day. Thank you so much for learning Thai with me today and see you in next video. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.